มหรสพหมอลำคณะใหญ่นะคะไม่ว่าตั้งแต่คืนแรกเลยนะคะหนึ่งรุ่งสว่าง คืนที่สองระเบียบวาทศิลป์นะคะ จะบอกว่าโอ้โหแล้ววันนี้คืนสุดท้ายนะคะคืนสุดท้าย นะคะ รัตนศิลป์อินตาไคยราชตอนนี้คิดว่าน่าจะเต็มแล้วมั้งนะคะเสือนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะพลาดนะคะพลาดในการลุ้นรางวัลสลากเจ้าพ่อให้โชคก็พลาดตรงที่ว่าท่านไม่ได้ซื้อนี่แหละแล้วก็ไปไม่ทันตอนนี้นะคะคิดว่าน่าจะยังพอมีเหลืออยู่แต่ถ้าใครไปแล้วสลากหมดนะคะ ที่ดิฉันมีจะขายใบละ200ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะก็ นะคะในงานนะคะนอกจากนะคะบริเวณลานการจัดกิจกรรมเดินแบบในค่ำคืนนี้แล้วร้านเจ้าพ่อให้โชคนะคะก็มีรางวัลใหญ่ๆให้ล้วงไหลุ้นรับรางวัลล้วงละ20 บาทเท่านั้นเวทีกลางนะคะหน้าสนามที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้าโอ้โหหมอลำคณะใหญ่ปิดท้ายของปีค่ะนะคะรัตนศิลป์ตาไคยราชนะคะค่ำคืนนี้ เป็นมาอยู่สอดแจกแต่ตีห่ายังเตยอยู่ค่ะนะคะร้านอาหารอร่อยอร่อยนะคะอาหารอร่อยรสชาติดีราคามาตรฐานปีนี้คืนนี้วันนี้วันสุดท้าย
ไปถึงคนรวย ครอบครัวเรื่อง ผู้ชายหน้าเย็นกะสีกะทิน่ารักน่าดี แม่ตาอ่อนอ่อน ทำสนอง บาดนี้ก็พอ ฟังแล้วหมด เขา แม่ เสียดายจัง เสียดายจังไปเอาเสียงไป
ยังใช้ได้ครับที่สาวคนนี้นะครับเสียงดีอยู่ตลอดนะครับยังไงก็ ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับทุกท่านนะครับถ้าท่านใดนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับมีความสามารถที่จะโชว์เสียงเพลงบนเวทีแห่งนี้นะครับไม่ปฏิเสธนะครับเวทีนะครับกาชาดเจ้าพ่อให้โชคแห่งนี้ไม่ปฏิเสธ พี่น้องครับรางวัลทุกรางวัลที่พี่น้องเห็นอยู่ในร้านกาชาดนะครับเจ้าพ่อให้โชคแห่งนี้ออกหมดทุกรางวัล
ตู้เย็นมาอีกแล้วนะคะตู้เย็นมาอีกแล้ว
นี่นะครับมาแล้วรางวัลใหญ่อีกรางวัลหนึ่ง นะครับแล้วก็มาถึงเวลานี้จนได้ครับสำหรับ ผู้ที่รับโชคนะครับตรงนี้นะครับ อ๋อยังไม่ออกนะ พี่น้องครับ ตู้เย็นที่ตั้งบนเวทีแห่งนี้นั้นนะครับมีผู้ได้รับโชค นะครับเดี๋ยวนี้ท่านผู้ที่รับโชค ครับยังไงก็ พี่น้องนะครับที่เคารพทุกท่านครับมัน ทุกรางวัลนั้นออกให้หมด นะครับยังไงก็ ล้วงลงไป จกขึ้นมา ล้วงลงไปแล้วก็จกขึ้นมานะครับรางวัลทุกรางวัลออกให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน นะครับ ที่มอง มา อ่านยิ่ง นัก ปัก ใจข้า แม่องค์ มา ภาวะ มอง น้องเป็นเดือนที่จะเป็นดาว โทแสงเปล่าครองเจ้าเหลือ น้องเป็นนกที่จะเป็นไม้ ให้น้องสบายอาศัยรังรองน้องเป็นดอกไม้โสภางามผ่องที่เป็น ลำแพงรองรับเท้านางเธอเจ้า อยู่ไหน ที่ไป เมียห่างขอเคียงข้างนางชั่วแม่ยามตาย ยามยังเห็นเห็นดังลอย ใจลอยเหล่าไม้ งาม ยินสำเนียงแววเสียงนกนางเรียงรำ ที่รำ หายยามห่างน้องที่มองทางบ่ายกลัวว่า ชายอื่นมาให้ชม เกรงยิ่งนัก ว่ารักจะล่ม ให้ จม ที่ตรม ใจ แม้ยังนอนที่บนไว้อีกครั้ง ขอพุทธปกป้อง
ว่าพิมพ์ผาที่วะ
ของไทย
แม่นบ่เนี่ย
ขอเทพไทยทั้งในแดนสวย กระซิบพุ่มพวงอย่าห่วงรักใครเป่ามนต์เสกเครื่อง เพียงขอให้ เสกมันดวงใจ ลงไหลพี่คนเดียว แม้ชายอื่นไม่ ไปมาเที่ยว น้อง อย่าเลี้ยว ลงเข้า
เสียดายจัง เสียดาย ที่โทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจอง เขาเปล่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นบ้านแฟนสุดเสียเสียที หนูไม่รู้ ว่าเขามียอดหญิงคอยดู ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ครัว ขอโทษทีที่ไปจองของหัว หนูไม่รู้ ก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ เขาหูเบา
น้องน้อยคนของไทย ความรัก สังขารละเข้าวัดมาแล้ว ห่วงยังห่วงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป พร้อมหญิงชาย ผู้นั้นและที่เขาพาใจเอาขอบคุณครับอะไรน้ำใจ วัน ฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่น้องมีไฟผ่า
และแสบหัวใจตั้งไป ที ไอ้ คนเวที บ่เห็นเจ้า ตั้งใจว่าเจ้า อยู่ใส่โลสาวฟังหา คนเคยหัวโล ยาม หา กัน